ทั้งสีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีดำนะ สวยมากๆ กระถางนี้ราคา สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจก็พามาบ้านสวนคุณยายนะครับผม นี่ครับโชคเก้าชั้นนะครับ สีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เรามาดูกันนะครับว่า มีโชคเก้าชั้นด่างแบบไหนสีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นนี้นะครับนำเสนอเลย สวยมาก สวยจริงๆนะทุกคน ชมพูสวยมาก นี่ผมให้ดูก่อน กระถางใหญ่มากเลยนะครับ นี่ สีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่โชคเก้าชั้นนะ ตัวนี้ลักษณะใบเขาจะยาวๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก้านแดงชมพูเลยนะนี่ มีหลายสีมากเลยครับในหนึ่งใบ กระถางนี้นะใหญ่มากๆเลย ฟอร์มใหญ่ นี่นะครับผม อันนี้เจอยู่บ้านสวนคุณยายนะครับผม หรือสวนของคุณยายกุหลาบนะครับ พอดีคุณยายไม่สะดวก ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับ เลยให้เจไลฟ์ไปก่อน โอเคนะครับ นี่เจก็มาเก็บบรรยากาศให้นะครับ ว่าในสวนของคุณยายมีอะไรบ้างนะครับ นี่มากลับมาที่ต้นนี้ก่อนนะครับ นี่สวยมากนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ใบยาวๆนะครับ ขอบใบเป็นริ้วแบบนี้เลยนะ มีหลายสีมาก กระถางนี้กระถางใหญ่นะครับ กระถางประมาณแบบว่า 15 นิ้วเลยทุกคน ใหญ่จริงๆ สีขาวสวยๆแบบนี้ทุกคน นี่ สวยจริงๆนะ นี่ก้านแดงๆแบบนี้เลย ทั้งสีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีดำนะ สวยมากๆ กระถางนี้ราคา 25,500 บาทนะครับ นี่ ถ้าใครอยากได้นะ เดี๋ยวเจขึ้นเบอร์ติดต่อคุณยายกุหลาบ แล้วก็เบอร์เจให้นะครับ ด้านล่างซ้ายจอนะครับ ผมเดี๋ยวเจขึ้นไว้ให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ สอบถามคุณยายได้เลย สอบถามเจได้เลยนะครับ มาต้นที่1 แล้วก็มาต้นที่2ครับ ต้นต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็สวยทุกคน สวยมากแล้วก็ถางใหญ่มากเลย กระถางขนาดเนี้ยทุกคน 15 นิ้วเหมือนกันนะ สีดำใหญ่ๆแบบนี้เลย ฟอร์มใหญ่มาก ใหญ่กว่าตั้งแม่อีกทุกคน นี่คือว่าเขาเรียกว่าอะไร ยิ่งกว่าตั้งแม่อีกนะ นี่สีด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยมาก แล้วคือติดฝักแล้วด้วย นี่ติด นี่มีดอกเขาแล้ว แล้วมีดอกเขาแล้วด้วยนะ นี่ มีดอก 1 2 3 4 ดอกเลยทุกคน ใหญ่ๆแบบนี้นะ ด่างสวยมากๆ นี่เจต้องซูมแบบว่า เอ้ย เจต้องขยับออกมาไกลมากเลยนะนี่ แล้วก็ซูมเขาให้ดูเลย ลักษณะใบเด่นๆแบบนี้เลยนะ ด่างสวยมากเลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคน กระถาง 15 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นดำด่างเลยนะ จะเป็นออกว่าชมพูสีโอรส แล้วก็ออกสีส้มๆเลยนะ สีเขียวสีขาวเขาก็มีนะในหนึ่งต้น ด่างสวยๆแบบนี้นะ กระถางนี้ราคา 18,500 บาทนะ นี่ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อเจแล้วก็คุณยายมาได้เลยนะ นี่ มากระถางต่อไปกระถางนี้ก็สวยมากทุกคนเดินเข้ามานี่แบบเด่นเลยเด่นพอๆกับต้นแรกเลยนะที่เป็นสีชมพูต้นนี้นะทุกคนต้นนี้ก็เด่นมากๆเลยนะนี่ลักษณะใบคือแบบชูตั้งเลยนะแบบนี้เลย นี่ใบจะออกเขียวๆนะตัวนี้จะไม่ออกดำนะตัวนี้จะออกใบเขียวนะด่างแบบ3สี4สีเลยทุกคนนี่จะต้องให้เห็นแบบนี้นะสวยมากนี่ภาพมุมสูงของเขานะตัวนี้คือแบบว่ายกยอดได้ทุกคนยกยอดได้แล้วอ่ะนี่สวยแบบนี้เลยลักษณะใบ ขอบใบก็จะเป็นริ้วๆนะครับนี่ใบก็จะแข็งๆนะครับ นี่ ด่างแบบนี้เลยนะด่างสวยมาก ด่างสวยจริงๆทุกคนตัวนี้คือแบบว่าด่างกระจายมากเลย นี่ กระถาง15นิ้วเหมือนกันนะทุกคน นี่ใหญ่แล้วสวยมากโอ้โห คุณยายขายอยู่ที่ 18,500 บาทนะถ้าใครอยากได้ก็ สามารถสอบถามมาได้เลยแล้วก็ติดต่อ inbox เจมาได้เลยนะกับคุณยายนะนี่เดี๋ยวเจให้เบอร์ไว้ แล้วก็มาต้นด้านในนะ ต้นนี้ ทุกคน ถือว่าด่างดีเลยทีเดียวนะ ถือว่าด่างดีเลยทีเดียวกระถาง15นิ้วเหมือนกันนะตัวนี้ แล้วไซส์ใหญ่มากทุกคน นี่คือมือเจนะและนี่คือใบภาพมุมสูงแบบนี้เลย ใหญ่มากทุกคน โอ้โห ด่างดีเลยนะนี่ด่างแบบนี้คือข้อดีของเขาคือ ด่างประมาณนี้นะข้อดีของเขาก็คือโตไวมากๆนะแล้วใบเขาก็แข็งแรงมากๆเลยทุกคน นี่แทบไม่มีตำหนิเลยนะทุกคนต้นนี้เพราะว่าด้วยความที่เขาด่างกระจายนะเขาไม่ได้แบบว่าด่างเยอะหรือด่างเผือกหรือว่าด่างหาบนะ นี่คือข้อดีของเขาเลยถ้าด่างประมาณนี้นะต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่โอ้โหแบบว่าเจยกกล้องขึ้นสูงมากเลยนี่แล้วมีดอกเขาด้วยดอก2ดอกนะนี่ กระถาง15นิ้วเหมือนกันกระถางนี้ราคา 11,500 บาทนะนี่ มาต้นต่อไปเลย ตัวนี้ก็จะออกด่างเขียวๆเหลืองๆนะทุกคนออกพาสเทล อ่อนๆหน่อยนะนี่กระถางนี้นะลักษณะใบก็จะใหญ่ๆกลมๆสั้นๆหน่อยนะตัวนี้กระถาง15นิ้วเหมือนกันก็จะด่างประมาณนี้นะทุกคน นี่เลยด่างประมาณนี้นะ นี่ กระถาง15นิ้วเหมือนกันเลยกระถาง15นิ้วนะตัวนี้อยู่ที่ราคา 8,500 บาทเท่านั้น แล้วเรามาดูตัว ดำชมพูมั่งครับตัวนี้จะเป็นดำชมพูตัวลักษณะใบยาวๆเรียวๆนะขอบใบเป็นริ้วๆหยักๆแบบนี้นะ สวยมากเหมือนกันนะลักษณะคือแบบว่าต้นใบนะตั้งชูขึ้นมาแบบนี้เลย สีชมพูชัดเจนเลยทุกคนนี่ชัดเจนแบบนี้เลย นี่อาจจะไม่ได้ด่างแบบว่าด่างเยอะมากเท่าไหร่นะแต่คือติดด่างมาทุกใบนะทุกคน นี่ทั้งชมพูทั้งเขียวทั้งเหลืองนะ นี่มีมาหมดเลยแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวดำด้วยนะทุกคนนี่ใบใหม่มาด่างแน่นอนทุกคนมีเหลืองมีชมพูด้วยนี่ กระถางสีขาว15นิ้วเหมือนกันนะ สูงสูงเนี่ยชูสูงสูงให้ดูแบบนี้เจตั้งกล้องสูงๆให้ดูแบบนี้จะฟอร์มประมาณนี้นะใบยาวๆแบบนี้เลยอยู่ที่ราคา 8,500 บาทเท่านั้น แล้วก็มาตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้จะเป็นดำชมพูอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยนะเชียร์จริงๆตัวนี้ทุกคนเชียร์มากเลยเพราะว่า ในความรู้สึกที่เจเลี้ยงไม้มานะพวกไม้ด่างเพราะว่าด่างแบบนี้ทุกคนด่างดีด่างกระจายและทำให้ต้นโตไวแข็งแรงนะเขาจะไม่ค่อยใบช้ำหรือใบมีปัญหานะตัวนี้แข็งแรงเลยทีเดียวที่เจเลี้ยงไม้ด่างมาติดชมพูได้สวยมากติดเหลืองติดเขียวได้สวยมากเลยนี่ คือหนึ่งใบแบบว่ามีหลายสีมากทุกคนและตัวนี้เป็นตัวดำด้วยนะ จะตัวเป็นใบแข็งๆนิดนึงแล้วก็ลักษณะขอบใบริ้วๆยาวๆนะตั้งชูเหมือนกันนะนี่ สวยมากดูใบนี้ให้เดี๋ยวเราให้ดูกับทุกใบเลยนะนี่จะเป็นประมาณแบบนี้เลย สวยมากจริงๆทุกคนเชียร์จริงๆนะต้นนี้คือแบบว่า เลี้ยงดีโตไวนะจะด่างประมาณนี้ทุกคนนี่ ใบแข็งแรงจริงๆนะนี่ แทบไม่มีตำหนิเหมือนกันทุกคน นี่โอ้โหใบล่างๆเขาก็สวยมาก ตัวนี้อยู่ที่ราคา 15,500 บาทนะถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อสอบถาม คุณยายมาได้เลยนะครับผมนี่มาต้นต่อไปนะ ตัวนี้ก็กระถางนะจะประมาณ12 นิ้วทุกคน ตัวนี้ก็จะด่างขาวด่างเหลืองด่างเขียวนะนี่ ใบจะประมาณนี้เลยฟอร์มประมาณนี้นะกระถางสีขาวประมาณ12 นิ้วนะนี่ ข้างๆต้นดำชมพูเลยนะฟอร์มประมาณสวยๆแบบนี้เลย นี่สวยมากๆเลย ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้นนะถ้าใครอยากได้ก็สอบถามมาได้เลยลองพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ตัวนี้มาเป็นเศรษฐีเงินหนาสีทองนะทุกคนกระถางใหญ่แล้วสวยมากกระถาง15 นิ้วทั้งคู่เลยนะสีขาว สีทองสวยมากๆเลย นี่เขาก็จะลักษณะใบแข็งๆนะทุกคนแล้วก็จะลักษณะใบค่อนข้าง ห่อๆเข้ามานิดนึงนะนี่ สองกระถางนะนี่ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยนะทุกคนสวยทั้งสองกระถางเลย กระถางละ 6,500 บาทนะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย นี่สวยๆแบบนี้เลย มาต้นต่อไปด้านล่างมั่ง นี่จะติดกับต้นนี้นะ ต้นด้านล่างก็จะเป็นดำนะจะเป็นโชคเก้าชั้นดำเหมือนกัน กระถางประมาณ12 นิ้วนะทุกคน หนึ่งใบก็มีหลากหลายสีเหมือนกันเลยนะนี่ทั้งขาวทั้งเขียวทั้งติดชมพูละเลื่อมาก็มี ชมพูค่อนข้างเข้มมาก็มีนะนี่ลักษณะแบบนี้เลยใบใหม่มาเปิดด่างสวยมากนี่ ฟอร์มแบบนี้เลยนะนี่ กระถางนี้ราคา 3,500 บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย แล้วก็มีไซส์เล็กๆด้วยนะทุกคน กระถางละ 2,000 บาทนะ คุณยายปล่อย กระถางละ2 บาท 2,000 บาทเท่านั้นนะนี่ สวยมากทุกคน กระถาง 10 นิ้ว ลายดีมาก ตัวนี้แบบว่าใบใหม่เปิดมาเป็นแบบหินอ่อนเลยทุกคน หินอ่อนเต็มใบเลยนะ นี่สวยมาก กระถางสีขาวนะนี่ สวยมากๆเลย มีอยู่กระถางที่ 1 แล้วก็กระถางที่ 2 นะ กระถางที่ 2 ก็จะด่างประมาณนี้นะ มีด่างเหลืองด่างเขียวด่างขาวด้วยนะนี่ สวยมากเลย เดี๋ยวมาที่กระถางนี้ก่อนนะ กระถางนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 2,000 บาทเท่านั้นนะ กระถางประมาณ 10 นิ้วนะ ถ้าใครอยากได้นะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งกระถางนะ ก็จะด่างประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ กระถางละ 2,000 บาทนะทุกคน ถ้าใครอยากได้นะ ต้องรีบจัดเลย ราคาดีงามมากๆเลย แล้วก็จะมาตรงนี้อีกนะ นี่ตัวนี้เป็น 2,000 บาทเหมือนกัน ด่างสวยนะ กระจายทุกใบเลย กระถางประมาณ 10 นิ้วเหมือนกันเลย 10-12 นิ้วเลยนะนี่ สวยๆแบบนี้เลย 2,000 บาทเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากได้ ก็คือแคปรูปไว้ได้เลย แล้วก็สามารถส่ง inbox มาเจมาได้เลยนะ เจจะได้ติดต่อคุณยายให้นะ แล้วก็เบอร์เจสามารถ add ไลน์ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะ ค่อนข้างตัวใหญ่เลย ค่อนข้างจะต้นใหญ่เลย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เขาด่างน้อยไงทุกคน แล้วเขาโตไวนะนี่ ด่างประมาณนี้นะ กระถางเท่ากันนะ 10-12 นิ้วแบบนี้นะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย 2,000 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ด่าง half มาเลย ด่าง half แบบนี้เลย นี่กระถาง 10-12 นิ้วเหมือนกัน แต่ก็จะติดด่างน้อยหน่อยนะ แต่ว่า มีชมพูส้มๆมาด้วยนะ นี่ชมพูละเลือกก็มีนะ 2,000 บาทเท่านั้น แล้วก็กระถางเล็กๆนะ นี่ทั้งมีทั้งดำ แล้วก็ตัวเขียวธรรมดานะ แบบนี้นะครับ มีอยู่ 4 กระถาง กระถางละ 500 บาทนะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย นี่ ในส่วนของร้านคุณยายก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลย คือแบบว่าเดินเข้ามานี่แบบว่าสีเด่นสะดุดตามากเลยนะ ทั้งแบบว่าทั้งเศรษฐีเงินหนาสีทองทั้งโชคเก้าชั้นนี่คือแบบว่าสีนี้คือแบบเด่นแข่งกันมากๆเลย นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์คุณยายแล้วก็เบอร์ของเจได้นะครับ นี่ บางต้นอาจจะส่งไม่ได้นะทุกคน บางต้นก็อาจจะส่งได้นะ ก็ลองพูดคุยสอบถามกันมาดูนะ นี่ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆทุกคน ถ้าส่งก็คือลำบากหน่อย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเจเพแพนนะครับ วันนี้นะเจพามาดูนะครับโชคเก้าชั้นนะที่งานต้นไม้นะครับเดอะมอลล์โคราชนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านนะครับที่ขายโชคเก้าชั้นนี่ด่างสีสวยๆแบบนี้เลย เรามาดูกันครับว่าเขามีด่างสีอะไรด่างแบบไหนบ้างแต่บอกเลยว่าด่างสวยมากๆเดี๋ยวเจพาไปดูเลยนะครับมา พาไปเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับชื่อร้านอะไรครับ
สวัสดีครับ ร้านบุญช่วยไม้นานาพันธุ์นะครับ
ร้านบุญช่วยไม้นานาพันธุ์นะครับผมอันนี้ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ครับผม ครับ 0858516740 ครับ
โอเคครับนี่วันนี้นะครับจะให้พี่พามาดูนะครับนี่โชคเก้าชั้นนะครับพี่พาดูหน่อยครับว่ามีโชคเก้าชั้นด่างสีแบบไหนบ้างตัวอะไรบ้างครับผม
เอาดูจากฝั่งนี้ก่อนเลย
ทางนี้ก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวเป็นตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกเศรษฐีก้านป่องใช่ไหมครับ
ครับ เศรษฐีกันป่องนะครับตัวนี้
นี่สวยมากๆเลย
ไอ้สวยๆนะครับ
กระถาง8 นิ้วใช่ไหมครับ
กระถาง8 นิ้วครับ
กระถาง8 นิ้วครับนี่ฟอร์มใหญ่มากและฟอร์มสวยมากเลยทุกคนนี่นาก้านเขาก็จะอวบๆแบบนี้เลย อวบสวยๆแบบนี้เลยใบก็จะเป็นออกยาวๆสีเขียวๆนะก็จะใบแข็งๆเลยนะนี่แล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วกระถางนี้ราคา
ราคา600 บาทครับ
600 บาทครับผมถ้าใครสนใจนะอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับนี่
บาทนะครับ ครับผม ก็จะมีกระถางใหญ่นะครับ
โอ้ตัวนี้กระถางใหญ่นะโอ้ตัวนี้คุ้มคุ้ม
กระถางใหญ่ 900 บาทนะครับ
คุ้มทุกคนกระถางใหญ่มากนี่เดี๋ยวเทียบกับพี่เขานะ นี่ใหญ่มาก900 บาทเท่านั้นถ้าใครอยากได้นะนี่
12 นิ้วหรือเปล่า
สวยมากๆเลยนี่
900 บาทนะครับแล้วก็
900 บาท
ไปนะครับ
ตัวนี้เป็นตระกูลฟิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ตระกูลฟิโลกระถางนี้ก็900
นี่เป็นตระกูลฟิโลนะที่เขาบอก
บาทเหมือนกันนะครับ
900 บาทอันนี้พร้อมขึ้นหลักด้วยเนาะนี่ ก็เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
นี่ครับจะเป็นไม้เลื้อยรากอากาศแบบนี้นะทุกคน
มีจำนวนนะครับที่ร้านมีเยอะ
ตัวนี้มีจำนวนมีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลยราคาเท่าไหร่ครับลืม
ราคา900 บาทนะครับ
900 บาทเท่านั้นอ่ะ มาต้นต่อไปเริ่มที่โชคเลยนะครับ
ต่อมานะครับ โชคเก้าชั้นด่างเหลืองนะครับ
โชคตัวนี้สวยมากทุกคน
เริ่มมา
ด่างเหลืองกี่สีครับนี่3ไหมครับ น่าจะ3สีด้วยนะขาวเขียวเหลืองก็มี
ใช่ครับกระถางนี้ 3,000 บาทนะครับ
นี่ ทุกคนเนี่ยฟอร์มสวยมาก 3,000 บาท
ดูไกลๆคล้ายเศรษฐีวิสันนะครับตัวนี้
ใช่เหมือนเศรษฐีวิลสันมากทุกคนสวยจริงๆนะนี่เดี๋ยวเจซูมให้ดูนะลักษณะใบ
สวยสวยนะครับ
นี่ใบก็จะเป็นยาวๆนะทุกคนด่างสวยมาก
มีตำหนิ1 ใบนะครับ
จะมีตำหนินะพี่เขาบอกแล้วก็ใบล่างนะตำหนิตรงนี้นี่ฟอร์มแบบนี้เลย
แล้วก็ใบล่าง
สวยๆแบบนี้เลยนะนี่
สวยนะ
3,000 บาทใช่ไหมครับ
3,000 บาทครับผม
นี่ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลย 3,000 บาทสวยๆเลย มาต้นต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ
โอ้ตัวนี้ลายดีนะนี่ตัวนี้ลายดีนะนี่เดี๋ยวขออนุญาตลองใบหน่อยนะครับ
กระถางนี้นะ ลายกระจายดีนะครับกระดูกขาวนะครับตัวนี้
นี่กระดูกขาวนะนี่ตัวนี้ก็ติดไอ้นี่
กระดูกขาว
ดอกก็ได้นะนี่ อันนี้เคยผสมยังครับ
อันนี้ผสมแล้วแต่ไม่รู้ว่าติดหรือยัง
อ๋อผสมแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือยัง
กระถางนี้ 2,500 บาทนะครับ
โอ้โหทุกคนราคาดีงามมาก 2,500 บาทไซส์ใหญ่ด้วยนะนี่
ใหญ่นะครับสวย
ใหญ่แบบนี้เลยเนี่ยที่พี่เขาถือนะ 2,500 บาทเท่านั้น
200 บาทนะครับ
น่าจะกระถางราวๆ10 นิ้วนะพี่ ประมาณ10 นิ้วประมาณ10 นิ้วกระถาง
ไม่ 10ก็12นะ
ครับผม อันนี้ก็สีขาวประมาณ10
อันนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ
นิ้วถึง12 นิ้วเลยนะ
ด่างเหลือง
โอ้นี่ก็ลายสวยนะทุกคน
สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้
กระจายสเตียแบบว่าโอ้โหฮาร์ปก็มีมานะ นี่
หลายลายเลยตัวนี้
กระถางใหญ่มากสีขาวประมาณ 10-12 นิ้วเลยนะนี่ลายดีๆแบบนี้เลย
กระถางนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
3,000 บาทโอ้โหทุกคนราคาเล้าอีกแล้ว
สวยๆเลย
3,000 บาทถูกมากแล้วลายด่างดีขนาดนี้เลยนะนี่ พร้อมยกยอดด้วยนะนี่
ใช่ครับเป็น
ตัวนี้ไม้เมล็ดไหมครับ
ส่วนมากจะเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลยครับที่ร้านครับ
โอ้อ๋อส่วนมากเป็นไม้เมล็ดหมดเลยพี่เขาบอกนะนี่ ตัวนี้
อันนี้เป็นด่างสนิมครับ
ดำไหมครับ อ๋อด่างสนิมหรือที่เขาเรียกด่างคาราเมลใช่ไหมครับนี่
ครับ ใช่
โอ้
กระจายทุกใบเลยนะครับเนี่ย
ทุกคนอันนี้ดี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 
เหมือนจะอมชมพูด้วยนะครับต้น
ใช่ใช่ใช่โอ้โหทุกคนแนะนำตัวนี้
กำลังติดดอกนะครับ
แล้วไซส์ใหญ่ด้วยตัวนี้ติดดอกด้วยนะนี่ แนะนำทุกคนเนี่ย คือแบบว่าด่างสเตียมากด่างกระจายมากด่างเนี้ยทุกใบเลย
จะมีตำหนิหนึ่งใบนะครับตัวนี้
มีตำหนินะนี่กรอบๆนี้ตำหนินะนี่ ลายดีมากโอ้โห
3,500 บาทนะครับกระดัง
3,500 บาททุกคน
ใหญ่ๆเลยสวยๆ
แนะนำนะทุกคนเลี้ยงแบบเนี้ยใบแข็งแรงโตไวทุกคนเพราะเขาด่างกระจายนะนี่
ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับเนี่ย
แนะนำไม้เมล็ดนะนี่
ยกยอดได้นะครับ
ยกยอดก็ได้ด้วยนี่ ดูของเขานะนี่3,500 บาทนะนี่โอ้โหราคาดีมาก
ก็เป็น
แล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้เป็น
อันนี้ลายหินอ่อนสวยๆเลยนะครับ
ลายหินอ่อนเป็นใบยาวนะครับนี่
ใบยาวสวยมากนะครับ
ตัวนี้เป็นใบยาวใบเขาขอบใบจะเป็นแบบว่าริ้วๆพิ้วๆหน่อยนะแต่จะไม่แบบไม่เป็นหยักๆมากนะตัวนี้
ตัวนี้เป็นไม้หน่อนะครับ
อ๋อตัวนี้เป็นไม้หน่อนะนี่
ครับผม
สวยๆแบบนี้เลยหินอ่อนนะนี่
2,000 บาทนะครับลายโหดๆไปเลย
2,000 บาทไซส์ใหญ่อยู่นะนี่
ลายดีมากนะครับตัวนี้
โอ้โห ลายดีมาก 2,000 บาทเท่านั้น
สวยมาก
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อนะทุกคนเชียร์ตัวนี้คือแบบว่าด่างดีด่างกระจายด่างสเตียด้วยนะนี่
ครับผม
ถ้าใครอยากได้นะ
ต้นต่อไปเลยนะครับ
มารีบติดต่อมาเลย มาอีกต้นหนึ่ง
ต้นนี้จะเป็นลูกผสมที่แปลกมากนะครับเป็นไม้ดำฟอร์มดีนะครับสวย
ใช่ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันตัวนี้เป็นใบดำที่ใบสวยมากทุกคนไม่ต้องด่างก็สวยนะเจบอกเลยเป็นใบดำกลมๆแบบนี้เลยแล้วดูแบบว่ากระดูกใบชัดเจนนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ผสมอะไรเนาะพี่ นี่ แต่สวยจริงๆทุกคนเขาจะเป็นแบบว่าลักษณะเป็นพุ่มแบบแบนๆออกเนาะเป็นแบนๆนอนๆออก
ใบดีมากนะครับ ใช่ครับ
กระถาง8 นิ้วด้วยกระถางนี้ดำดำเมี่ยมเลยทุกคนดำเงา
ดำเงาดำสวยนะครับฟอร์มดีตัวนี้
นี่ฟอร์มดีมาก
5,900 บาทนะครับเป็นไม้แปลกนะครับ
5,900 บาท5,900 บาทเท่านั้นนะ
น่าสะสมนะครับตัวนี้ผมก็มีอยู่กระถางเดียวเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าใบเขาแปลกๆทุกคนผมก็ยังไม่เคยเห็นนะตัวนี้
ครับผม
แต่นี่ถ้าเกิดว่าด่างนี้จะสวยขนาดไหนนี่เราต้องลองมาดูกันนะนี่
สวย
จะสวยมากเลย
ครับ
5,900 บาทเท่านั้น
ต่อมานะครับ
นี่โอ้โห สีแบบโอ้โหทุกคนนึกว่าวินสันจริงๆอ่ะ
ตัวนี้สีดีมากนะครับ
นึกว่าวินสันจริงๆอ่ะ
ตัวนี้จะเป็น เหลืองชมพูอมส้มหน่อยนะครับตัวนี้
เหลืองชมพูอมส้มนะนี่ทุกคน
มีหลายสีนะครับสวย
สวยมากใบก็จะแข็งๆหน่อยเนาะนี่
ใช่ครับ
กระดูก
กระดูก
ก้านใบ
สีชมพูนะ
สีชมพูด้วยนะทุกคน แล้วคือใบใหม่ดูทุกคนโอ้โหเนี่ยแล้วแบบว่าชมพูก็มา ออกส้มก็มีขาวก็มาเขียวดำก็มาโอ้โหทุกคนจะ7 สีแล้วเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้ 3,900 บาทนะครับ
โอ้โหทุกคน 3,900 บาทเท่านั้นโอ้โห
สวยมากนะครับต้นนี้
สวยมากๆแล้วก็ถางใหญ่ด้วยนะนี่
ต่อมานะครับ
ตัวนี้นี่ดำชมพู
ตัวนี้ดำชมพูนะครับสวยมากตัวนี้ใบใหม่เปิดมาก็ด่างสวยนะครับ
สวยมาก นี่ โหดูใบใหม่เดี๋ยวให้ดูใบใหม่ก่อนนี่ใบใหม่ใบใหม่ชมพูก็มานะดูลักษณะชมพูน่าจะมาแล้วนะนี่ แต่จริงๆเข้ามาแล้วนะชมพูแต่ว่าใบใหม่น่าจะชมพูจัดอยู่
ใช่ครับใช่
แล้วชมพูดีมากทุกคนกระจายดีมาก
สวยมากนะครับ
กระจายดีมากเลยอันนี้ก็มาเมล็ดนะครับผมนี่
ไม้เมล็ดครับผม
แล้วมีหน่อด้วยใช่ไหมนี่
มีหน่อด้วยหนึ่งหน่อนะ
เนี่ยมีหน่อด้วยนะทุกคน หน่อออกมาได้นะนี่ยกยอดก็ได้เก็บหน่อก็ได้นะนี่ สวยมาก
กระถางนี้ 5,900 บาทนะครับ
5,900 บาทนะกระถางไซส์ประมาณ 12 นิ้วทุกคน
พูดสวยนะครับกระถางนี้
5,900 บาท
สวยมากสวยมากนะครับ
สวยมากจริงๆทุกคนนี่ โอ้โห คุ้มๆเลยทุกคนต้องรีบจัดนะ
ยัดนะครับ
ต้องรีบจัดต้องรีบจัด นี่โหเห็นไหม
ทางนี้เลยนะครับ
สวยงามแบบหลายตัวเลย
กระถางนี้นะครับชมพูสวยๆเลยนะครับ
โอ้โห ทุกคนชมพูแบบว่า เนี่ย จะให้ชมพูได้อีกไหมชมพูแบบว่าสุดจริง ชมพูจัดสวยมากชมพูชัดเจนมากทุกคนเดินมาไกลๆนี่คือเห็นเลยอะไรนะครับ
สวยนะครับตัวนี้นะครับสวย ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้ ไม้เมล็ดนะครับ
อ๋อตอนนี้เป็นไม้เมล็ดนะนี่โอ้โห
8,900 บาทนะครับ
8,900 บาทกระถางใหญ่ๆเลยประมาณ15 นิ้วนะกระถางนี้ แล้วลายแบบโอ้โหทุกคน ติดใจตรงลายเขามากเลยแล้วเขาด่างดีมากชมพูทุกใบเลยนะทุกคนนี่
สวยมากนะครับ
โอ้โห ลายดีมาก 8,900 บาทเท่านั้น โอ้โห
ยัดนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นลูกผสมทับทิมสยามนะครับ
โอ้โห ตัวนี้เป็นลูกผสมทับทิมสยามด้วย
ฟอร์มดีนะครับไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้
ฟอร์มดีมาก ตัวนี้ไม้เมล็ดเหมือนกันนะแล้วฟอร์มสวยมากทุกคนกระถาง
กระจายทั่วไปเลยนะครับ
ใช่ใช่กระจายทั่วไปเลยครับนี่ชมพูก็ชัดเจน โอ้โหตัวนี้กระถางประมาณ12
สวยมาก
นิ้วนะ10 ถึง 12 นิ้วนะสวยมากๆจริงแล้วตัวนี้เป็นลูกผสมของทับทิมสยามอย่างที่พี่เขาบอกเลยนะนี่
สวยนะครับ กระถางนี้ 15,000 บาทนะครับ
15,000 บาทเท่านั้นนะโอ้โหลายดีมากแล้วฟอร์มก็ใหญ่มากทุกคนตั้งแม่ได้แล้ว ผมบอกได้เลยว่าไซส์นี้คือตั้งแม่ได้เลยนะยกยอดก็ได้อีก
สวยมากนะครับ
สวยมากโอ้โหสวยมากๆทุกคน
ต่อไปนะครับ
คือแบบว่าร้านพี่เขานี่แบบมีแต่เด็ดๆสีเด็ดๆลายเด็ดๆโอ้โหทุกคน
ตัวนี้คอมแพคนะครับ
เด่นมาก
กระถางเดียวในร้านนะครับ
ตัวนี้เป็นไซส์ compact กระถางเดียวในร้านที่พี่เขาบอกทุกคนดู
หลายสีมากนะครับ
7 สี8 สี9 สีกันมาเลยทีเดียว
ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้
เป็นไม้เมล็ดทุกคนแล้วฟอร์มใหญ่มาก
ความสวย
ฟอร์มใหญ่มากโหแล้วดูใบใหม่ ใบใหม่ไม่รู้จะด่างยังไงแล้ว เพราะด่างครบหมดแล้ว สวยมากจริงแนะนำนะทุกคนจะเป็นกระถางแบบกระถางอ่างนะตัวนี้
ใบเขาจะบิดสวยนะครับตัวนี้
ใช่ใบเขาบิดสวยมากเลยทุก
บิด เขาจะบิดไปเรื่อยนะครับ
ใช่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 
มีทุกสีเลย
โอ้โหสวยมากๆตัวนี้นะอยู่ในกระถางอ่างนะนี่ให้บอกให้ดูก่อน แล้วดูนะยกยอดก็ได้นะนี่ สวยมากทุกคนแล้วดูไซส์
19,000 บาทนะครับกระถางนี้
19,000 บาทเท่านั้นทุกคน
สวยมากนะครับ
สวยมากแนะนำตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ด่างดีด่างกระจายด้วยทุกคน
หายากด้วยนะครับคอมแพค
ใช่เป็น compact ที่หายากนะลายแบบนี้ผมบอกเลย ผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเป็น compact ที่ลายแบบนี้ นี่อ่ะมาอีกมาอีกมาอีก
ต่อมานะครับอันนี้ก็ต้นใหญ่เลยนะครับ
โอ้อันนี้ต้นใหญ่หน่อย โอ้อันนี้ต้นใหญ่
สวยมากๆนะครับอย่างนี้
โอ้ทุกคนสวยมาก
สีดีนะครับต้นนี้
นี่ดูไซส์ดูไซส์กระถาง15 นิ้วเลยทุกคน นี่แล้วดูด่างเขาแต่ละใบ ชมพูแบบว่าโอ้โหยิ่งดูใบนี้ทุกคน ชมพูก็มาส้มก็มาสีคาราเมลก็มานะ
ครับใบใหม่ออกมาก็ด่างนะครับ
แล้วใบใหม่ก็ด่างนะ นี่กระจายอยู่นะนี่โอ้โหต้นใหญ่ๆมาก
อะไร 19,000 บาทนะครับต้นนี้
ยกยอดได้อีก 19,000 บาททุกคนไซส์นี้นะเชียร์คุ้ม คุ้มจริงผมบอกเลยเพราะว่าไซส์ใหญ่จริงใหญ่มากเนี่ยเทียบกับพี่เขาเลย แล้วแบบว่าชมพูขนาดเนี้ย ทุกคน เปิดชมพูมาขนาดเนี้ย มันไม่หลุดอ่ะมันไม่ใช่ด่างหลุดอ่ะทุกคนมันคือชมพูที่แบบว่า ชมพูชัดเจนอ่ะทุกคน
ดูต้นต่อไปเลยนะครับ
19,000 บาท นี่ เดี๋ยวจะให้พี่เขายกต้นต่อไปให้ดูนะนี่
อันนี้
นี่ทุกคนตัวเนี้ย
ต้นนี้เอามาโชว์นะครับ
แปลกสะดุดตามาก
ไม้แปลกนะครับ
ตัวนี้พี่เขาบอกมาโชว์นะ
ดูคล้ายๆนางกวักเลยนะครับโชคเก้าชั้นตัวนี้
ใช่เนี่ยทุกคนลักษณะนะ
สเตียชมพูทุกใบเลยนะครับ
เนี่ยเขาเป็นก้านยาวๆนะจะออกแดงๆ
ก้านยาว ใบกลมๆสั้นๆนะ
ใบกลมๆแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยแล้วแบบว่าด่างสเตียมากเหมือนใช่เหมือนใบโพเลยพี่
เหมือนใบโพครับ
เนี่ยแล้วฟอร์มอย่างเงี้ย เป็นไม้แบบนี่ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนี้เหมือนกันนะเป็นไม้แบบว่าเป็นโชคเก้าชั้นใบแบบเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน สวยมากทุกคนแล้วไซส์ใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้สถานะโชว์ใช่ไหมครับ
ชนะฐานะโชว์ครับแต่ว่าเปิดไว้อยู่นะครับถ้าสนใจก็111,100
สถานะโชว์
บาทนะครับ
ถ้าสนใจขอราคาอีกรอบนะครับ
ตอนนี้ 111,100 บาทนะครับ
โอ้โหเนี่ย
เพราะว่าเป็นไม้หายากแล้วก็สี
ใช่มันหายากจริงทุกคน
สวยมากนะครับ
สวยมากเพราะก็ยังไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะลองติดต่อสอบถามพูดคุยกับพี่เขาได้เลยนะ
สเตียทุกใบนะครับ
นี่ แปลกและสวยมากจริงทุกคนยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
สวยนะครับหายากนะครับตัวนี้
สวยมากๆนี่
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวซูมโอ้โหทุกคนอันนี้ไซส์แบบว่า ใหญ่มาก ยักษ์ใหญ่มากเดี๋ยวพี่ตั้งข้างล่างก็ได้อันนี้ คือแบบว่าโอ้โหเนี่ย เทียบกับพี่เขาเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อัน
เนี่ยเทียบกับพี่เขาคือแบบใหญ่มาก15 นิ้ว
นี้กำลังออกดอกเลยนะครับ
นี่กำลังออกดอกนั่นน่ะช่อดอกขึ้นมาแล้วทุกคนแล้ว
เห็นช่อดอกขึ้นมานะครับตัวนี้
ดูลายนี่นี่คือภาพมุมสูงนะครับนี่แล้วไซส์ใหญ่มากนี่เทียบกับมือเจนะ
สวยมากเลยครับตัวนี้
โอ้โหทุกคน
เหมาะตั้งแม่มากนะครับ
ยิ่งอันนี้คือปู่ย่าตายายเลยครับไซส์นี้
ใบใหม่กำลังจะแทงขึ้นมานะครับ
นี่แล้วก็ใบใหม่ก็กำลังจะขึ้นมานะเห็นไหมยอดอ่อนๆนี่
ครับผม
สวยมากทุกคน
สีสวยมากนะครับ
สวยมากๆกระถาง15
ตัวนี้
นิ้วสีขาวใหญ่ๆเลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 99,000 ครับ
99,000 บาทนะนี่
หายากนะครับสีขนาดนี้
โอ้โหหายากมาก
กระจายทั่วทุกใบเลยนะครับ
สีขนาดเนี้ยแล้วก็ อันนี้ใบเก่าๆเขานะนี่โอ้โหทุกคนแล้วก็ยกยอดได้อีก อันนี้ใบมีตำหนิเนี่ยนะแจ้งทุกคนนะนี่โอ้โหด่างสวยมาก
สวยนะครับ
ขอราคาอีกรอบครับ
ต้นนี้ 99,000 บาทครับ
99,000 บาทถ้าใครอยากได้นะ พูดคุยสอบถามกับพี่เขาได้เลยคุ้มคุ้มจริงไซส์เนี่ยไซส์ใหญ่แล้วก็ตอนนี้คือ
ก็จะมีไซส์ใหญ่ๆอีกนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆอีกหนึ่งตัวทุกคน
ทั้งแม่นะครับอันนี้เป็น3 สีนะครับ
ตัวนี้3 สีนะนี่กระถางสีขาว15 นิ้วเหมือนกัน
ต้นนี้ 7,900 บาทนะครับ
7,900 บาทนะทุกคนโอ้โห
ใหญ่ๆเลยนะครับ3 สี
เนี่ยทุกคน2 ดอก อันนี้ผสมยังครับ
อันนี้ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วรอดูว่าเขาติดไหม
ติดทั้งสองฝักแล้วครับ
เขาติดแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้
นี่ สวยมาก
สวยนะ
ด่างแบบนี้เลยนะนี่โอ้โหทุกคน คุ้มคุ้มจริงๆเจบอกเลย ราคาเท่าไหร่เขาอีกรอบนะครับ
อันนี้ 7,900 บาทครับ
7,900 บาทนะ
ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใหญ่ๆเลยกับต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ราคา
ราคา 99,000 บาท
99,000 บาทนะนี่ถ้าใครอยากได้นะ
ครับผม
นี่ติดต่อสอบถามพี่เขาได้เลยนะนี่โอ้โหเนี่ยแล้วดูความด่าง แต่ละต้นคือแบบว่าสุดจัดมาก
เดี๋ยวนะครับ
ลายดีๆแบบนี้เลยนี่ เชียร์นะทุกคนตอนนี้โชคเก้าชั้นนะไม้กระแสนะนี่ แนะนำเก็บได้รีบเก็บ นี่ อันนี้เดี๋ยว ให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าร้านอยู่ที่ไหนบ้างตั้งอยู่ที่ไหน
ครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่ตลาดลงทอจอหอนะครับชื่อร้านบุญช่วยไม้นานาพันธุ์ครับที่ร้านจะมีโชคเก้าชั้น
ครับผม
พอให้ดูพอสมควรอยู่ครับ
ครับแล้วก็มีไม้อย่างอื่นขายด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
แล้วก็ส่วนมากจะเป็นที่เด่นๆเลยคือจะเป็นโชคเก้าชั้นนะครับ
โชคเก้าชั้นนะครับแล้วก็จะมีฟิโลต่างๆนะครับ
นี่พวกพี่โลนะครับ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันกับร้านเชอใบนะครับ
อ๋อครับผม
ของร้านนะครับอยู่ด้วยกัน
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณ พี่มากๆเลยนะครับผมที่พามาดูโชคเก้าชั้นสวยๆของร้านพี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ